ดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะครับ กับพระบ้านๆนะครับ ช่วงยามเย็นๆนะครับ ของช่องมงคลพระเครื่องนะครับ วันนี้เราก็พบกันใน EP ที่ 30 นะครับ และเราก็ขอยินดีนะครับ ต้อนรับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับ และเราก็ขอฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับของเราก็เบอร์โทรนะครับ 0861223935 นะครับหรือว่าจะเป็น ID Line ก็ 0861223935 ได้เลยนะครับ ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ 2 ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้เราก็เปิดด้วยราคานะครับ 400 บาทถ้วนนะครับ ทุกรายการเลยนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ ทุกรายการเลยนะครับ อ่ะเรามาดูรายการที่ 1 กันเลยดีกว่านะพี่นะ แล้วก็มาดูเหรียญหลวงพ่อสาครนะพี่นะ วัดหนองกลับนะพี่นะ วัดหนองกลับพิมพ์เสมา6รอบนะพี่นะ เนื้อทองแดงนะพี่นะ สวยๆกันอย่างนี้นะพี่นะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ชอบนะพี่นะเข้ามาชมทักทายกันได้นะพี่นะ เหรียญพ่อกลับนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ดูเลยพี่ พี่ท่านไหนนะครับ ชื่นชอบนะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับ 0861223935 นะพี่นะเหรียญดูพี่ สวยๆกันเลยนะพี่นะสวยๆเลยสวยๆคมๆอย่างนี้เลยนะครับ มีต่อโค้ดด้วยนะพี่นะ นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะพี่นะ โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ2553นะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่นะ400นะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับ400นะพี่นะ มาดูรายการต่อไปพี่รายการที่2นะพี่นะรายการที่2เหรียญ รูปไข่นะพี่นะ หลวงปู่หลิวนะพี่นะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพี่นะจังหวัดนครปฐมนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะพี่นะ พี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหากันได้เลยนะครับ 0861223935 นะครับสำหรับหลวงปู่หลิวนะครับ รายการนี้นะครับดูโค้ดนะพี่นะ สวยๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะพี่นะ ไปดูด้านหลังนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ 0861223935 นะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะ400นะพี่นะ ส่งฟรีมีการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะเอามาดูรายการที่3นะพี่นะเหรียญพญาครุฑนะพี่นะรุ่นวาสนานะพี่นะ วาสนาบารมีนะพี่นะ วัดโพทองนะพี่นะ วาสนาบารมีนะพี่นะ วัดโพทองนะครับ ไปดูเนื้อหานะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะผมบอกเลยเหรียญพญาครุฑนะพี่นะ โอ้โหสวยงามนะพี่นะ สวยงามมากนะครับ เหรียญพญาครุฑพี่ๆท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหาได้เลยนะครับทักหาได้เลยนะครับ โอเครุ่นวาสนาบารมีนะพี่นะป้องกันสิ่งไม่ดีทุกอย่างนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับ พระอาจารย์ลานะพี่นะบัญญาโลนะครับ วัดโพทองนะครับปี2547นะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับ คำเดียวเลยนะครับ400บริการฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับพี่ มาดูรายการต่อไปนะพี่นะมาดูรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่4นะพี่นะเหรียญหลวง ปู่บุญนะพี่นะ เป็นหลวงปู่บุญนะพี่นะเหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยวัดกลางบางแก้วนะพี่นะรายการนี้นะครับไปดูเนื้อหานะพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหาได้เลยนะครับ 0861223935นะพี่นะ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะดูเนื้อก็รู้นะพี่นะ ดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลังพี่สวยๆกันเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่บุญนะพี่นะ เหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะพี่นะ ปิดครับ400พี่นะพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะ มาดูลูกอมกันบ้างนะพี่นะ ลูกอมนะพี่นะ ลูกอมเลยพี่นะสวยๆเลยนะครับ นะครับพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะลูกอมพี่ สวยๆกันเลยนะครับ นะครับเหรียญ ลูกอมนะพี่นะ400นะพี่นะปิดบอกปิดนะครับลูกอมนะครับพี่ เอามาดูต่อไปนะพี่นะเอามาดูต่อไปมาดูรายการที่6พี่นะ มาดูสมเด็จปกโพนะพี่นะเนื้อสวยๆกันเลยนะพี่นะเนื้อสวยๆกันนะครับเนื้อสวยๆนะพี่นะเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆเลย สวยๆกันอย่างนี้นะพี่นะ ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดเลยนะครับ สวยๆกันเลยไปดูด้านหลังกันเลยนะพี่นะไปดูด้านหลังกัน นะครับ หลวงปู่โตะนะพี่นะรายการนี้นะครับเป็นสมเด็จนะพี่นะหลวงปู่โตะนะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับวัดประดู่ชิมพีนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ อ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะรายการนี้ผมบอกได้เลยนะครับปิดบอกปิดนะครับ เอามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่7นะพี่นะสมเด็จนะพี่นะ เนื้อสวยๆกันนะพี่นะ นี่สมเด็จอะไรผมไม่แน่ใจนะพี่นะ ถ้ามีข้อมูลก็พี่ท่านไหนรู้ก็นะครับ ทักบอกกันได้นะพี่นะมาดูด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังเลยพี่สวยๆเลยนะพี่นะด้านหลังสวยๆเลยนะครับพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหากันได้เลยนะครับสนใจรายการไหนนะพี่นะ พี่หรือพี่ท่านไหนที่จะเก็บสะสมนะพี่นะ400นะพี่นะรายการนี้ นะครับเก็บสะสมนะพี่นะ ก็นะครับในอนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะครับ มาดูพี่เนื้อหาแบบนี้นะพี่นะเนื้อหาสวยๆกันเลยนะครับเนื้อหาสวยๆกันเลยนะครับ เนื้อหาสวยๆเลยอย่างนี้เลยพี่ ปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับคำเดียวเลยนะครับ เนื้อหาสวยๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ ปิดบอกปิดนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับพี่ ทักหากันได้เลยนะพี่นะรายการที่8นะพี่นะสวยๆอย่างนี้นะครับปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะพี่นะ มาดูรายการต่อไปพี่รายการที่9นะพี่นะ รายการที่9ไปดูเนื้อหานะพี่นะไปดูเนื้อหาเชิงลึกนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเก่าๆขึ้นๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ สวยงามมาหลามแท้นะพี่นะ สวยๆจำๆอย่างนี้นะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะโอ้โหบอกเลยนะครับแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับนะ มวลสารแน่นๆนะพี่นะบวกผลทุกผงพุทธคุณนะพี่นะ400พี่ปิดบอกปิดนะครับ2วันถึงหน้าบ้านไม่เกิน3วันนะพี่นะ ไม่เกิน3วันนะครับ มาดูสมเด็จพี่นี่สมเด็จ องค์ใหญ่มากนะพี่นะองค์ใหญ่มากนะพี่นะ ครับ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆกันเลยนะครับสวยๆกันเลย นี่พี่ดูเนื้อหานะครับสวยงามมากนะพี่นะสวยงามมาก นะพี่ท่านไหนที่จะเก็บสะสมนะพี่นะทักหากันได้เลยนะครับทักหากันได้เลย นะครับ0861223935นะพี่นะ โอ้โหพี่ด้านหลังมีล็อกเก็ตด้วยนะพี่นะ ด้านหลังมีล็อกเก็ตด้วยนะอันนี้หลวงปู่อะไรนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับ มีล็อกเก็ตด้วยนะพี่400พี่ปิดบอกปิดนะพี่นะ400ปิดบอกปิดเลยนะครับพี่400เท่านั้นนะพี่นะไม่แพงนะพี่นะ400นะครับไม่แพงนะพี่นะไม่แพงนะครับ เอามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่11นะพี่นะ รายการที่11นะพี่นะ มาดูนะพี่เกตชัยโยนะพี่นะเอาสวยๆกันเลย นะครับสวยๆกันเลย โหเนื้อพี่ผมบอกเลยเนื้อเก่าจัดจ้านมากนะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะครับ ปิดบอกปิดกันเลยนะครับเนื้อสวยๆกันอย่างนี้นะพี่นะ เนื้อสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับสวยงามมากนะพี่นะสวยงามมากเลยนะครับ ไปดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง โอ้โหพี่ผมบอกเลยนะด้านหลังสวยงามจริงนะพี่นะ โอ้โห พี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหาได้เลยนะครับ0861223935นะพี่นะ นะครับ สมเด็จเกตชัยโยนะพี่นะ400นะพี่นะ400นะครับมาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่12นะครับพี่ รายการที่12เอาไปดูเนื้อหานะพี่นะเนื้อหานะพี่นะเป็นเนื้อก้นคกนะพี่นะมวลสารหยาบๆหน่อยนะพี่นะแต่ บอกเลยว่าเก่านะพี่นะ สวยๆกันอย่างนี้นะพี่นะเนื้อแน่นๆนะพี่นะ มวลสารทุบๆตับๆเลยนะพี่นะผมบอกเลยนะครับ นี่ ทุบๆตับๆยุบๆย่นๆนะพี่นะ โอ้โหสวยๆแบบนี้นะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับดูมวลสารนะพี่นะ มวลสารสวยๆเลยแน่นๆเลยนะพี่นะมวลสารสวยๆแน่นๆกันเลยนะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับรายการที่12นะพี่นะมาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่13นะพี่นะ รายการที่13โอ้โหพี่บอกเลยว่าสวยงามมากพี่งามแท้แม่ตะลึงสะพรึงใบหน้านะพี่นะเอาสวยๆเลย นะครับ แน่นๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะโอ้โห บอกเลยว่าสวยงามมาก เก่าๆอย่างนี้นะพี่นะพี่ท่านไหนที่จะสะสมนะพี่นะจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะพี่นะ ในอนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยนะครับมีมูลค่าแน่นอนนะครับ หรือจะไว้เดินทางนะพี่นะเดินทางค้าขายนะครับได้นะพี่นะค้าขายก็ร่ำรวยนะพี่นะเดินทางก็ปลอดภัยนะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะ รายการนี้ มาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่14นะครับ รายการที่14หน้าสึกหมดแล้วนะพี่นะ รายการที่14นะพี่นะ ทักเข้ามากันได้นะพี่นะทักเข้ามากันได้ 0861223935 เลยนะครับ รายการที่14นะพี่นะเหมือน ถูกใช้งานมานานนะพี่นะ รายการนี้นะครับมันดูด้านหลังนะพี่นะรายการนี้ด้านหลังนะครับโอ้โหบอกเลยเก่าแน่นะพี่นะ ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดนะครับรายการที่14นะครับ400ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะพี่นะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะ เอามาดูรายการที่15นะพี่นะรายการที่15สวยๆกันเลยนะครับสวยๆกันเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เก่าๆอย่างนี้พี่ พี่ท่านไหนสนใจหรือชื่นชอบนะพี่นะทักหากันได้เลยนะพี่นะทักหากันได้เลยนะครับ0861223935นะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับเนื้อสวยนะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดเลยนะครับเอามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่16นะพี่นะ รายการที่16เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะมาดูนะพี่นะเนื้อสวยๆกันเลยนะครับรายการที่16นะพี่นะ พี่ที่ชื่นชอบนะพี่นะเนื้อก้นโคกนะพี่นะแบบนี้เลยสวยๆอย่างนี้นะพี่นะทักมาปิดกันได้เลยนะครับสวยๆนะครับ400พี่นะครับราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะราคาแบ่งปันเลยพี่ดูเนื้อตุบๆตับๆยุบๆย่นๆนะพี่นะตุบๆตับๆยุบๆย่นๆเลยนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับรายการที่16ปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับเอามาดูรายการต่อไปนะพี่นะ รายการที่17นะพี่เนี่ย เหรียญหลวงพ่อตัดนะพี่นะวัดชัยนานะพี่นะ วัดชัยนาเอาไปดูเนื้อหากันนะพี่นะ มีเส้นขนแมวนะพี่นะทั่วองค์เลยนะทั่วองค์เลยนะพี่เนี่ย โอ้โหสวยงามนะพี่นะสวยงามมากเลยดูเนื้อเกินนะพี่นะ ของ อักขระนะพี่นะของภาษาบาลีดูด้านข้างนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับที่ระลึกนะพี่นะในงานฉลองนะพี่นะ เจ้าอาวาสนะครับวัดชัยนานะพี่นะวันที่15 กุมภาพันธ์ 18นะพี่นะสวยๆเลยนะพี่นะ ปิดบอกปิดนะพี่นะ400นะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะสนใจทักหากันได้เลยนะครับปิดบอกปิดนะพี่นะ มาดูรายการที่18ครับพี่มาดูรายการที่18รายการที่18นะพี่นะ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับ รายการที่18สวยงามนะพี่นะสวยงามมาลำแท้แม่ตะลึงสุดใบหน้านะพี่นะปิดบอกปิดแล้วพี่นะ โอ้โหพี่สวยงามมากนะอ่ะปิดบอกปิดเลยนะครับ ปิดบอกปิดเลยนะครับคำเดียวนะพี่นะอ่ะปิดบอกปิดรายการที่8นะพี่เอามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่19นะพี่นะรายการที่19เลย นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะวัดหนังยัน5นะหลังยัน5นะพี่นะอ่ะสวยๆกันเลยนะพี่นะ โอ้โหพี่ดูเนี่ยดูเส้นเกินนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลย โอ้โหสวยๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียว400นะครับ